เป้าตั้งความหวังไว้ แล้วจุดตรงนี้เนี่ย จะไปตรงนั้นมันมีแกลบอยู่ เราจะทำอุดไอ้ตัวแกลบตรงนี้ได้ยังไง นะ นี่คือก่อนที่จะทำอะไรทุกอย่าง ผมจะไปหาข้อมูลก่อนว่า คือหาจากเอกสารแล้ว อันนี้ให้เจ้าตัวด้วยนะ ให้เจ้าตัวเขาเขียนมาด้วย คือที่เราไปหาเอกสารต่างๆ เรามีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ถามว่าผมไปหาข้อมูลจากใครฮะ ก็หน่วยงานกลางหน้าที่ไง มีโปรไฟล์ของคนหมดเลย ถูกไหม แต่ของจริงไม่แน่ บอกไหมฮะ เช่น ชื่อสกุลตำแหน่งมีชัวร์ แผนกระดับกองมีชัวร์ แต่บางทีไม่ตรง เจ้าตัวยังไม่รู้เลย มี โอเคไหม นะ แล้วก็ อ่า อะไรนะ หากท่านได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ครองอยู่ ก็คือว่า เห็นไหมฮะ เขาอยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง แต่เขาได้รับมอบหมายไปอีกที่หนึ่ง บางคนรู้ บางคนไม่รู้ แล้วรู้เนี่ยถูกที่ถูกทางหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้อีก ก็เท่ากับว่าเช็คสอง สองทางจากอันจริงกับเจ้าตัวด้วยนะครับ อายุเท่าไหร่ อายุงานเท่าไหร่ รู้ใช่ไหมฮะ ผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา รู้ใช่ไหม หน้าที่ความรับผิดชอบรู้ใช่ไหม ความรู้ทักษะต่างๆ รู้ใช่ไหมฮะ ความสามารถรู้ คุณลักษณะอื่นๆ อันนี้เนี่ยไม่แน่ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใส่มาก่อน นะ แล้วก็บอกบอกว่า โดยตัวเขาเองเนี่ย เขารู้เรื่องเกี่ยวกับ องค์กรเขามากน้อยแค่ไหน <laughs> นะ บอกว่า โอเค รู้แบบว่าตอนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ของการบินเนี่ย บางคนไม่รู้ก็มีนะ นะ แล้วก็วัฒนธรรมการทำงานเนี่ย คิดว่ามุ่งผลงานหรือเปล่า มีเยอะมากที่บอกว่าไม่ ไม่ไหวอะ เรื่องระบบการประเมินผลอะไรอย่างเงี้ยนะ พร้อมที่จะรับบทบาทหน้าที่ใหม่หรือเปล่าขอบเขตความรับผิดชอบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ไล่ไปจนกระทั่งสุดท้ายก็คือว่า อ่า คิดว่าจะต้องพัฒนาอะไรนะ แล้วก็ความเห็นเพิ่มเติมอะไร นี่คือส่งไปที่พนักงานทุกคนนะฮะ แล้วก็ไม่เท่านั้นไปสัมภาษณ์ คนที่เป็นหัวหน้างานด้วยนะครับ สัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้างอ่ะนะ เพื่อต้องบอกให้เขารู้ว่าจะต้องทำอะไรนะ ก็คือไปทำไอ้ตัว job description สำหรับงาน ไปประเมินค่างานนะ ไปจำแนกกลุ่มของงานนะ ไปทำโครงสร้างค่าตอบแทน ไปทำระบบการประเมินผลนะครับ คำถามก็จะมีบอกว่า อ่า สภาพการบริหารทรัพยากรบุคคลณขณะนี้เนี่ย คิดว่าจะมีอะไรบ้างเรื่องผลกระทบเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอะไรบ้างความก้าวหน้าในอาชีพระบบค่าตอบแทนที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็ทำ job description รายตำแหน่งให้ด้วย เพื่อจะให้รู้ว่าแต่ละคนแต่ละคนต้องทำหน้าที่อะไร ระบุตำแหน่งเลขที่เขานะฮะว่าตำแหน่งเลขที่นี้อยู่แผนกนี้ฝ่ายนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง มีหมดเลย นี่คือ <laughs> ดูแล้วงงว่าไม่รู้ นี่คือตัวเขาเรียกอะไร เขาเรียก guide chart ผมบอกได้เลยว่าอันนี้มันคือเทคนิคของบริษัทที่ปรึกษา ที่ปรึกษาระดับโลกทุกแห่ง เขาต้องทำอย่างนี้ขึ้นมา เพราะมันเป็นเครื่องมือหากินตลอดทั้งชีวิตของเขา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอ่านใครจะไปรู้ นะจริงๆเนี่ยมันได้มาจากไอ้คะแนนที่ผมว่าเมื่อกี้อะนะแต่เพียงแต่ว่าเข้ามาทำเป็นตัวเลขเป็นสูตร โอเคไหม อันนี้เนี่ยสมมติถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็เลข A ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดอ่านในเรื่องของ อะไรทักษะ เรื่องความรู้และประสบการณ์ใช่ไหมฮะ เขาบอกว่าโอเคว่าถ้าตรงนี้เนี่ยคือค่าที่แท้จริงก็คือ A แล้วก็มี A ลบ A บวก ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นทักษะเรื่องคนก็จะมีบอกว่า A เฉยๆ A แล้วก็ A เล็กลบ A เล็กบวก มองไหม มันเป็น combination เป็นเทคนิคของเขาอ่ะ คือเขาสร้างฉาดขึ้นมาเพื่อ คนของบริษัทเขารู้แต่คนอื่นไม่รู้เอาไปใช้ไม่ได้ แต่วิธีการมันคืออย่างที่ผมว่าเมื่อกี้แล้วเขามาสร้างเป็นเครื่องมือของเขาเองอันนี้ของบริษัทอีเกนเดลก็เป็นอย่างนี้ของบริษัทเฮก็อย่างนี้เดะเลย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยฮะอันนี้นี่นี่เป็นเรื่องความรู้ประสบการณ์อันนี้การใช้ดุลพินิจนะอันนี้เป็นเรื่องความรับผิดชอบเห็นไหม ดูแล้วงงมากเลยนะถามว่าถ้าเราไม่ ไม่มีทางรู้ของเขาอะว่างั้นเถอะ นะฮะ อ่ะไม่เป็นไรของเฮไม่มี จริงๆเนี่ยของของเขาของเฮก็เป็นลักษณะเป็นตัวเลขอย่างเมื่อกี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาไม่สอนให้ใครง่ายๆนะแต่ว่าโชคดีที่กพเนี่ยไปล้วงล้วงความลับของหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ที่สำนักพัฒนาระบบตำแหน่งและค่าตอบแทนของกพ รู้วิธีอ่าน ตารางเมื่อกี้ได้สบายมาก นะฮะแล้วก็เขียนเป็นคู่มือขึ้นมาแต่ว่าเป็นลิขสิทธิ์เป็นลิขสิทธิ์จริงๆให้ไม่ได้ นะแม้แต่ของเขาเนี่ยเขาเรียก ซี เอส อ่าเขาเรียก Pay Point Pay Guide Chart ใช่ไหมฮะของเรามาเปลี่ยนเป็น ซี เอส ซี Civil Service Commission ซี เอส ซี Guide Chart แล้วก็ ซี เอส ซี Point ทำเป็นของตัวเอง นะแต่ว่าอิงจาก สิ่งที่ มีอยู่ก็คือ ตัว know how problem solving แล้วก็ accountability และสร้าง เป็นตารางของตัวเองขึ้นมานะถ้าทำเรื่องนี้เนี่ย ผม บอกกับผู้จัดแล้วบอกว่า ถ้าอยากจะทำเรื่องกรอบอัตรากำลังนะ ต้องทำเคส ฮะแล้วก็ต้องเอาของหน่วยงานมานะอย่างเช่นขออาสาสมัครนะฮะอาสาสมัครสัก สองคณะสองสำนักอะไรก็แล้วแต่ นะแล้วก็มาลงมือทำ โดยที่มาไล่เลยฮะก็คือว่าเอาละคณะนี้มีสอนอะไรบ้างมี ผังโครงสร้างเป็นยังไง สำนักนี้มีผังโครงสร้างเป็นยังไงแล้วก็ผังโครงสร้างอันนั้นเนี่ยมีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรดึงหน้างานออกมาว่ามีกี่หน้างานแต่ละหน้างานมาทำเป็น process ขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรแล้วกิจกรรมแต่ละขั้นมีอะไร จนกระทั่งมาคำนวณหา คนจากปริมาณและมาตรฐานงานตัวมาตรฐานงานนั่นมาจากไอ้ตัวกิจกรรม process นั่นน่ะ หมอป่ะ นะซึ่งตรงนั้นเนี่ย พอถึงเวลาทำแล้วท่านจะรู้ว่า ส่วนใหญ่คนจะเข้าข้างตัวเอง นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็คงต้องให้ช่วยกันนะฮะ นะให้ช่วยกันดูว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันมันใช่หรือเปล่าเหมือนกับไอ้นิติกรรมสัญญาถามว่าแต่ละคนเนี่ยบอกโอ้ตายละมันเท่าไหร่นะแค่สองวันใช่ไหม หนึ่งจุดแปด วันทำการมันเป็นไปได้ได้ไงกว่าจะทำนิติกรรมนิติกรรมสัญญาฉบับหนึ่งเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยต้องหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปแน่ๆถือว่าคนส่วนใหญ่จะมองอย่างนั้นแต่ถ้าเราไปเขียน process ก็ดูสิฮะร่างหนังสือส่งให้ใครส่งให้ใคร รับกลับมาทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นที่ช่วงที่ส่งเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรแล้วนี่ใช่ไหมมันอยู่ในกระบวนการที่มันผ่านไปมาอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้ทำงานนั้นเนี่ยเราก็ไปทำงานอื่นได้อย่างเงี้ย นะเพราะนั้นเนี่ยไอ้ตัว กระบวนงานอันนั้นเนี่ย มันเลยมีสิ่งที่เราทำจริงเนี่ย ไม่เยอะ แต่ประโยชน์มันได้หลายทาง อย่างที่บอกบอกว่า ประโยชน์แรกนะ เรารู้ว่า นี่คือสมมตินี่คือมหาลัยถูกไหมฮะ อันนี้คือสำนักกองใช่ไหมอันนี้คือ คณะใช่ไหมครับ นะ เราก็เอางานของสำนักกองหรือคณะเนี่ยดูซิว่ามีงานอะไรมาที่หนึ่งโอเคไหม เนี่ยนี่คือกลุ่มหนึ่งใช่ไหม นี่ก็อาจจะแบ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมแล้วก็กลุ่มนี้มาดูซิว่างานของกองสำนักตรงนี้คืองานอะไรบ้าง เอางานหนึ่งงานมาลองทำ ถ้าทำได้งานหนึ่งงานอื่นๆแล้วก็ทำแบบนี้เหมือนกัน โอเคไหม พองานที่หนึ่งเราจับมา เราก็มาดูซิว่าขั้นตอนของงานที่หนึ่งเนี่ยมันมีขั้นตอนกี่ขั้นตอนห้าแปดสิบขั้นตอนก็แล้วแต่ดึงออกมาให้ได้ใช่ป่ะ แล้วเอาขั้นตอนเหล่านี้ดูซิว่าขั้นตอนนี้ต้องทำอะไรบ้างขั้นตอนนี้ต้องทำอะไรบ้างขั้นตอนนี้ต้องทำอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้เป็นไงฮะเราได้คู่มืองานงานหนึ่ง <laughs> คู่มือการทำงานชัดๆ